ไอ้ฮีก็รับหน่อยดิ
เอาลำก่อนงั้นไม่ได้นะ
เออเออ
ให้สรอลำก่อน
ใช่เลี้ยวขวาเลย
Happy Happy birthday
Happy happy birthday
to you
ตรงมาอย่างเดียว
birthday
เอารามารามาอีเบรไอเฮ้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 
เออเออ
ไปทีละคนแล้วตะกี้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเป่าเด้อ
ล้อเรือมาแล้ว
ต้องเป่าต้องเป่าอันนี้ก่อน บักเค้กก็เป่าเค้กกันนี่
ตบ ไอ้ยิงกระบอลเลย
บ่ต้องมาเป่าดอกสู้ขี้เดียจน้ำลายวะ
เอาลำพี่เอาใส่โซโลลำ
เอา
ซ้ำมันติ
ลำรอบสุดท้ายเอา
เอาอีกรอบ
อีกรอบก่อน
ลำงามงามลำงามงามๆเดาพร้อม เออดาราดารา
เดาน้ำเดาน้ำ
ฟอดแม่มึง
เอาตะดมน้ำ
เออฟอนบ่เป็นดอกอย่าอายคนวะ
ดีดีดีเดาน้ำนี่นี่นี่
เอา Happy birthday Happy Happy birthday
เฮ้เฮ้เ ฮ้เฮ้เฮ้
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday มาแม่
Happy to birthday Happy birthday
เจ็บป้าซอยแม่บอ
พอแล้วพอแล้ว
เฮ้ย
แล้วแล้ว
เป่าอันนี้ก่อน
พอแล้วอีกเดี๋ยวอธิษฐานยัง
ได้ผัวได้ละ
อย่าอย่าอย่าเป่าอย่า
เออได้ผัว
หล
เป่าอัน
หลายๆให้ได้ผัวใหญ
าย
ให้ได้ผัวใหญ่ๆกว่าเก่า
่ๆ หายัง
ยาวใหญ่ยาว
หายังโอ้น้ำละ
ยัง
อย่าเป่านี่เด้อน้ำลายเด้อโอ้ขี้เดียดเด้อวะ
โควิดโควิด โควิด
เอ้ยมานะอ้าวว่าเสือหนีมาเนาะพอแล้ว
อ่ะมาเขียนให้มาเขียนซอย
บอดับก่อนให้ดับบอบอให้ซอย
ให้ให้ลูกไส้ซอย
เป่าเป่า
เอาโอ้
ไอ้ยขึ้นเหม็นวะเหม็นยังวะทันทีวะ
โควิด
บ่ดับให้เบิร์ดให้เบิร์ด
เขียนซอยแม่
บ่ดับจ้ะ โอ้เป็นลม
โอ้ขี้เดียดเด้อวะ
โอ้เป่าแห้ง
บกล้ากินเอาพอแล้วเขาสิบกล้ากิน
น้ำลายลง
มันที่บ่ดับเลยเหรอเอาเอาขอให้เพื่อนสาวมีความสุขมาก
ก็พอและล่ะ น้ำลายมันกระเด็น
ๆ นะคะ
เอาเจ๊ยังบ่เบิร์ดได้นี่
อ่ะลูกไส้ซอย
โว้ย
โอ้ยพอ
อันนั้นอาม่ามันสิถือน้ำลายมันสิถือน้ำลายเอาออกเอาออกมันสิถือ
อ่ะ
หยิบ
น้ำลาย
ค
ออกเลย
อ้าว
่ะ
เคสใส่แนะบักหลาไปเอาถุงอยู่หลังรถเด้อ
ตื่นเต้นแฮง
ไปไปเอามีดมาให้แม่ปาดเร็วๆ
ขอบคุณช่างเอี่ยว ขอบคุณทุกคน ขอบคุณเจ๊จ๋าขอบคุณ
เดนบักหลาไปเอาแนวใส่
สัปเหร่อ
เดี๋ยวแข้ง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 ดิ
เค้กเด้อ อยู่ข้างหลังเด้อ
แข้งมาก
น้องเกดน้องเกดเป่าเองเลย
ขอบคุณน้องมด
มันบ่ออกอ่ะ
ขอบคุณเจ้าบ่าวเจ้าสาวน้ำค่ะ ที่สำคัญ ขอบคุณเงินหนึ่งหมื่นของ
ขอบคุณ
ผัว
ฉันที่ให้ไปมือเสาน้ำเด้อค่ะ เด้อ
จะมาผูกขึ้นได้จ้ะเด้อ
ยายซื้อขนมยายนะพี่น้องนะ
เอาไว้ฉันขึ้นน้ำเด้อ
เอาเปิดไฟบัดนี้เปิดไฟ
เปิดไฟอะแม็ก
มาเรียวมาแล้ว
แม็กเปิดไฟหน่อยแม็ก
นั่นแหละ อ้าว
พี่ดอมคืนนี้มีอะไรของขวัญ
บักเคใส่บ่ได้เลย
มันมาเลี้ยว
เลี้ยวขวามาอีก
มันบ่เลี้ยว มันเลยแล้ว มันเลยแยกแล้วนั่นน่ะ
เลยแล้ว
ไหนมาทันเลย
เอามาปัดเค้กค่ะ
มาตั้งหอดแยกอยู่
บ้า
เลี้ยวขวามา
แยกไม่อยู่ตรงนั้นเอง
นี่มาอีกหน่อยหนึ่ง
เออบางบางบางมาตัดเค้กก่อนไม่ต้องคุยกันมาแล้ว
ตรงไฟเนี่ยเลี้ยวขวามา
เปิดได้
โอ้อาเปรอัก
ปกติมาทางเห็นเว้ย
เลี้ยวขวา
เขาบอกว่าเลี้ยวขวามา
มันเตลิดสี่แยกแล้วนั่น
ก็ยังมาเลยแล้วห่วย
เออ
เพื่ออะไรยังไม่ทิ้งกูสวย
เอาถือเค้กถ่ายรูป
ไม่เห็นแยกวะ
พี่เอาถ่ายรูปต่อร้อยเขาหน่อยเหรอ
ขี่รถไม่เห็นแยกเหรอ
ขึ้นยกให้ขึ้นก่อน
เนาะ
ยกขึ้นก่อน
เข้าใจว่าเขาตั้งพี่
อายกขึ้นสองอัน
นั่งนี่แหละ
พี่ยกจังไรเลยสองอัน
เข้าทางเรานี่
หันหน้าต้อง
เข้าทางนา
อ่ะ
หันหน้าออกมาใช่ไหม
แตกบ่หรอเค้กกันหันหน้าออก
เออหันหน้าเค้กออก
เค้กคืองามเถอะวะ
หักหันเอาอะ
โอ้ร้อนนี่เนาะ
คนงามเห็นเนาะ
โอ้เอา
อาบน้ำไหม
มึงวันเกิดมึงวันเกิดมึงไม่ได้แดกดอก
ความบด
คือไปยื่น
เออพี่ก็มา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ อย่าตกนะอดแดกนะ
เดี๋ยวความนะ เออ
ยืมมีดนะนะนะยืมมีดตัดเค้กนะ
แคทแคทเอาให้ดีแคท
เออ
เอ้ย
ความความความ
เออได้แล้ว
จ๋าไปยืนทางนู้นว่ะ
อย่าให้มันความนะเสียดายเสียดายเลยนี่
จ๋าไปยืนฝั่งนู้นว่ะกิ๊บไป
เค้กแพงนำ
มาถ่ายรูป
ไปเจ้าสาว
ไปแม่มดมดไปถ่ายรูปของเขา
เดินไปทางนี้
เจ้าสาวก็
ไปแม่
ตรงไหนสวย
นั่งอยู่อีกลิง
ไปแม
ตรง่นี้ขาวไหม
อยู่นั่นแหละ
เดี๋ยวก็ถ่ายเขาแข่งเขาก่อน
เอาเร็ว
เขาเอาออกให้จากนี้
แล้วมึงคือออกมาอันนี้ล่ะบักนี่
เด็กหัวโซดากูละมึง
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยว จะเฝ้าก็เหงียแท้
เออ
หนึ่งเอ็งมองกล้องไหนนี่ มองทางนู้นก่อน มองตะดมก่อน
อ่ะของตัวเอง
เอาหนึ่ง สองอีเปรอายิ้มอะไรอย่างนั้น เอาไหม อีมอนี่
อย่าไป
กล่องอีหยังคือมืดแถวสร้างเอียว
หนึ่งสอง
เอาเถอะคือบ่ไปถ่ายรูปนำเขา
เออ
ได้ยัง
ตัวตัวแต่มึงติดกระเตียงได้แต่ละอย่างนะหมดเลย
กำลังจะเรียนเค้กเลย
ดูครับ
พอแล้ว
มาถ่ายรูปเนี่ยหมด
สวยไหมครับเค้ก
ถ่ายบอลเร็วๆลุกมา
จุ่ม มันต้องจุ่มแค่ไปโผล่หนามัน
เออถ่ายบอลมาถ่ายรูปคุณน่ะโดนโป๊ะโดน
เอ้ ย
มาถ่ายรูปแม่
โป๊ะ หมดมา
สวยมากเลย
แคท
แมง
แล้วอังเตะแก้วน้ำนะ
หมดนั่นนี่
บักเข็ดบักแดงมายืนข้างหน้า
เออ
นี่บุหลายืนทางนี้แล้วแล้วเขตโอแดน
มานี่มา
คืนยังอะเด่น
เออ
ว่าแล้วว่าเล่นเค้กกันนะแค่เยี่ยมเลยนี้
อุ้ยเสียดายเว้ยยังเสีย
เลีย
ของมันแสบนะมึง
เลีย เลีย
เดี๋ยวให้วะ
เลีย เลียเลียดิ
แบบนี้ว่ะ มันบ่
เพชรบา
เอาดีๆ เอาถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
เอา
บักบักเขียนมันห้องน้ำมันเลยของกินมันเนาะมันมารอกินเค้กเลยนี่
ได้ยังไว้ทายดิ
เออถ่ายรูปเมื่อกี้แหละ
ไอ้เค้กอะไรกินดอกเค้กวันนี้
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เออพระเจ้าร้องเดี๋ยวพี่ซื้อกินก็ได้
เออเค้กวันนี้ไม่ได้กินเหรอ
เอาบอกบอกกล้องตะดม
ท้ายลอยเทียลงเอาหนึ่งสอง
เออ
จะบ่าว
หนึ่งสอง
นั่งเกือบร้องไห้ตอนนั้นอ่ะ
ใคร
เอา
สองแสน
เอาอะไรผูกแขน
หวานหวานๆเข้มๆมันมอ
อืม
เข้มยัง
พี่เอียวไม่ได้ล้างมือไม่
เออ
มัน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 บ่เลี่ยนไหม
เกียรติจะกินตัวไหน
อืม
กินอันใหญ่เด้ออันน้อยบ่กินเด้อขี้เดียดน้ำลายบักเขียกับบักแดน
กินตัวน้อยคือตัวใหญ่
มันเป่าแห้งโพด
เป่าจนลูบล่มหมด
อันนี้กระเป๋ามาก่อนเหรอเดี๋ยวนี้
มาแล้วโอเคสุขสันต์วันเกิด
หอดหอดหอด
อ่า
ซื้ออันนี้
หอดหอด
สรอด้วยนะครับ Happy birthday ใครติดตาม
มาให้ด้วยแม่เรื่อง ใครแม่
เออรถไผก็ช่างเขาเถอะเฮ้ย
ก็คือบ่เอาแม่นี่แหละอันนี้ใส่นี่บ่
เออเข้ารูนั้นเด้อ
ไปแล้วบ๊ายบาย
เขารู้นั่นเลย
มันคืออย่างเนี่ย
เรื่องหกล้อออกไม่ได้
จะออกไม่ได้
เฮ้ยโทรมา
แม่
หกล้อมีธุระเหรอ
หมดสี่คน
อืม
ไฟแดงไฟแดงเจอกระชนนาไม่มีเจอหมดเลย
ฮัลโหลครับแม่
เออ
อุ้ยผ่า
รูปสว่างมากเลยอ่ะ
ช่างมัน
ตัดครึ่ง
น้องนี่อะไรตัว
เขาเอาเฮ็ดจั่งใดวะรูปคือเฮ็ดงามแท้วะ
ไม่รู้ครับ
นอนไม่ได้สองคนนอนไม่ได้
เขาหวังว่าเขาจะบ่ใส่กระดาษนะ
ได้ ถ้าพูดไปลองก็ได้
อันนี้ยังไม่สว่างพอเนาะ
เข้าไปตรวจสอบ
ไม่มีฟรี
เอานี่
ตัดคอเลย
เธอตัดตัวฉันทำไม
สายสองนี่แม่สายสองนี่
มีพี่จ๋าหน้าเรายังอยู่ดี
ตัดอันหน้าไอ้มดไปให้มันกินแหน่บ่ซะ
สับเปลือว่า
เอามาแหน่สิไปยำ
อย่าเอาอันน้อยเด้อสิกินบ่อิ่มเพิ่นว่า
สองครับนี่ก็ขึ้นไลน์อยู่
จะยำหัวมันมึงน่ะ
ยำหัวไผหัวเมียเจ้าของนะ
แข็งเหรอ
สิยำหัวมัน
สับเปลือเสียอันนี้เด้อ
ไม่รู้แหละ
เออเอาอันนั้นแหละเทียมาสิไปยำหัวมัน
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวอ่ะผมอ่านในไลน์อีกทีหนึง
นู่นเจ๊จ้าโดนตัดหน้าแล้ว
อุ้ยทำไมหน้าเราเละคนเดียววะ
ครับครับ
นี่หน้าหนูโลด
เบอร์ที่แม่ส่งมาใช่ไหม
เอาหน้านั้นนะ
ครับครับ
เฮงเองกินหน้าพี่ไหม
ไม่กินกินหน้า
เธอจะกินเลยเหรอ
ยิงกินหน้าเขาไหม
หรือเองจะกินขา
จะกินไหนไอ้มอนบอก
เอาไหนหมด
ตัวเลยทั้งตัวเลย
กินไหม ยิงกินหน้าเขาไหม
เดี๋ยวเขากินหน้าเมียเขาก่อน
เอ้า
โอ้โห
อุ้ย
เออเยอะเลยนี่
อย่าน่าเครียดอะ
ร้อน
พี่เอี่ยวมันเป็นกระดาษนั่นน่ะ
ไม่มันกินได้
กระดาษ
มันกินได้
ไม่หลอกเกียร์หน่อยวะ
เอา
ได้จริงๆว่ะ
เอาหน้าหมดนี่เอา
อยู่เป็นว่ะ
เอามา โอ้ที่ไปยำหนาเมียเจ้าของมึงนี่
เออ
ไปไปส่งมอบก่อน
มันสิแซ่บบ่
ใครจะกินหน้าแคทไอ้หิง
เนี่ยเอาพาขึ้นแน่ๆอุ้ย
นี่ไงจะกินหน้าเขาบอก
เดี๋ยวไปส่งมอบก่อนไปส่งมอบก่อน
เอาไหนเธอ
ส่งมอบเหล้าก่อน เอาเหล้าไปแลกเค้กก่อนเค้กโกนางว่ะ
มึงมึงยังว่ามาทางหลังคุณน่ะ
เค้กโกนางบ้างว่ะ
ได้แล้ว โอ้ยมึงนี่
เค้ก เล่นไม่ได้เจ้าเดี๋ยวเจ้าของเขาโวยวายเห็นมันรอกินเค้กก่อน
ยิง น้องแคทก็ให้เองหน้าน้องแคทน่ะ
เออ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 
กินหน้าใคร ไหนหน้าใคร
เอาเธอเธอหับแน่เธอ
ไอ้ยิงจะกินหน้าเขา
เธอ
กินให้หมด
เธอ
ชื่อไหนแหละชื่อไหน
เลยนะ
หมด
โอ้ยกินเบิร์ดนี่เลยสองคนกับเอาต้องกินเขา
หมดจ๋า ปอบนี่
อืม
หน้าโซโรใครกินวะ
หับในเฮีย
เฮ้ย
นาโซโล่บ่มี
เอา
หน้าโซโรอยู่ใส
เอาคลิปนี้ซ้ำนี่แหละครับขอบคุณหลาย
นี่นี่นาโซโล่นี่
ๆ ครับสำบายดี
เป็นที่ระลึกเลยเด้อ
บ๊ายบาย FC ในใจที่รักจ้า
อืม
อย่างงอนอย่างงอนจุ๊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 หักคือเก่าวะตีบ๊ายบายครับ.
เบิร์นเอาเบิร์น